การตักได้สะไดีพี่น้องเอฟซีทุกคน <c oughs> วันนี้ก็เดินทางขง้ามาอีกทุกคน <c oughs> ไปกับทีมงานคือเนนก่า nhé họ có nhang lắp cho con nhang lắp đồng papa lắp chắn rồi lắp bên này lắp bên này vùn hả mama cho con kín khao khao ngay khao cá mọ mông khao víu hay mông súp thế có mông cả đẹp đó hả nồi nướng kín nồi nướng Hãy subscribe cho

กา้มา,กา,ม,า,กามย่างตามทางก้อึดอ้ะนเ่านี่เว้าโหอยานจะไหมไปยิบวันยูวันเลยโทางบนทะเวียดเนี่ยฮิฮ่โง่เงันคนท่านนี้ครับ

ອันนี้จากนี้ไปหาที่สีพักกับไกเตอร์ประมาณเสียลักประม5กิโล ก็มันมาเล้นมันแว้ลุ้นันเห็นก็ลงมากินเลยครับไก่ปลาคว้าอยงนี้ล้โยเาเห็นเพื่อนเเห็น มันเป็น,นี้่าี่ ¡Oh, ahora sí, gente! ¡Oh, lo anejo muy... ...muy mal último, ¡Oh, más ahora! ¡Uy! ¡Uy! ¡Uy!

ก็เหตุมันเด็กวอกคักก็ผีไงฮยนี่คือคือไม้เนาะนี่คือป้าปากระเป้า น,นี่เด็กปาขาวอ้าซสิวยังตูดลงนี้ตูดทวบนลงนี้ทหางบอกอะว่ากระท่างบุ๋ม,มากเลยพุง

によない粒のよ。これ。ねえ。ああ、ああ、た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 。あ、面パロン、パロンビリアだ。お。わあ。

可以那个看，可以吧？嗯 นั่นล่ะเื่อมหเออออกมาไหมตับ่อท่าท่ากินข้าวกับวีท่าหมอนะกับไปยื้อเไปมอดูดสดก็ยุหันดูดก็ยุหันโมนั่นะเดี๋ยวจักดูดน้ำดีจักดูดน้ำจูเขามี่ขาวเบาวุ้ยสดเนี่ย ถ่ากดูได้ผมนี่ถ้าจักชนคุณนี่ว่องซุ่ฮะทุกคนปั่นเขาแล้วก็เาก้าไปสิกางเพอุ่งกางเลยกาง,พงเพยุ่งเร็ยบร้อยแล้วก็ไปสิไปฮเร้อยสำแรงทุกคนเลยบ่อเอามาไปฮะร้อแล้วก็ไปหายิ่งบ้างกินมะไม้เลยทุกคนเพราะว่าทีมงานเขาพอกุ้งมะไม้เห็นขี้ปะาบ้างกินหลายนะ้ทุกคนนะทีนี้ก็เดินทางทุกคนไป Uh, uh, uh,

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì nó Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ก็จะลายโตเป็นเขอันเดียวลนะบึงอ like <ừ, S 1> <to> ืเน้นลายกุกเดินแจ้งคนมีเฮาบ่บเนาะบุง